ใส่บาตรกันที่ บริเวณรอบๆสระโบกขรณีนะ ด้านหลังกุตาคลศาลา ช่วงประมาณเวลาหกโมง หกโมงคณะสงฆ์ก็จะ เริ่มออกบิณฑบาต โต๊ะที่ตั้งอาหารบุฟเฟ่ก็จะอยู่ น่าจะประมาณราวๆกลางๆนะ กลางๆกุตาคลศาลา ส่วนคณะสงฆ์ก็จะ ฉัน อาหารที่กุตาคลศาลา ฉันเสร็จทำกิจอะไรเสร็จหลังฉันก็จะ แสดงธรรม ที่กุตาคลศาลานะ พวกเราที่จะนั่งสมาธิฟังธรรมก็ ไปรวมกันตรงนั้นได้นะ ก็มีสองวันวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง แสดงธรรมก็ช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง ข้อธรรมต่างๆก็พยายามนำไป นะศึกษา ไปปฏิบัติกัน หลักๆก็ เพียงแค่ การฝึกอยู่กับลมหายใจคืออารมณ์อันเดียวแล้วก็ การละนันทิคือความเพลิน พยายามฝึกตรงนี้ทำให้เป็นปกติทำให้มากให้บ่อย ทำเป็นประจำสม่ำเสมอ นะ เมื่อประพฤติธรรมแล้วก็ต้องประพฤติสม่ำเสมอ นะ สมจริยายะ ขณะนั้นเป็นการสร้างกุศล เป็นกุศลาสีเป็นกองกุศลที่แท้จริง และขณะนั้นก็ชื่อว่าเป็นปุญญกริยายะเป็นบุญ ที่แท้จริง เป็นบุญกริยาสาม บุญกริยาที่ ละเอียดปราณีต คือบุญกริยาที่เกิดจากการภาวนา ช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่ นะ ก็เป็นเครื่องวัดของเวลาอีก ครั้งหนึ่งที่ เราอาจจะประเมินตัวเราเองว่า วันคืนที่ล่วงไปล่วงไปเวลาที่ผ่านมา ชีวิตเราได้มี การพัฒนาอะไรขึ้นมาบ้าง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเราได้ กระทำได้ดีแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ดี หรือดีแล้วแต่ยัง มีสิ่งที่จะต้องทำให้ดียิ่งขึ้นเราก็ พัฒนาให้มันดีขึ้น หนึ่งปีผ่านไปของความเป็นมนุษย์เนี่ย ก็ถือว่ามี นัยสำคัญนะ เพราะพระศาสดาก็นำไปเปรียบเทียบกับ การผ่านไป หนึ่งวัน หรือหนึ่งปี นะ ของโลกสวรรค์ มีการเปรียบเทียบ นะว่าวันเวลาที่ผ่านไป กี่วันของเรา นะ หรือกี่วันของเทวดา เป็นจำนวนเท่าไหร่ของ วันเดือนปีของมนุษย์ นะก็แสดงว่า วันคืนที่ล่วงไปล่วงไปจำนวนวันจำนวนเดือนจำนวนปีนั้น ก็ เป็นสิ่งที่ มีผลมี การเกี่ยวข้องกับชีวิตของเรา เราก็พยายามใช้ วันคืนที่ล่วงไปล่วงไปเนี่ย <coughs> ทำให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเรา ตั้งศรัทธามาแล้วที่จะตรงกับพระเจ้าบางทีก็ไม่ได้ตรงจริง ถูกสมณะพราหมณ์เทพ หรือบุคคลอื่น ดึงศรัทธาไป ยมัสสะเลยต้อง ตั้งจิตอธิษฐานขอนะ ให้ได้เกิดทันพระผู้มีพระภาคเสด็จอุบัติขึ้นในโลกให้ได้ ฟังธรรมให้ได้ใกล้ชิดนะ ได้เข้ามานั่งใกล้เงี่ยโสตลงฟังซึ่งธรรม ทุกอย่างก็ต้องใช้สติปัญญา พิจารณา ว่าสิ่งที่เราตั้งไว้ ปรารถนาไว้มันสำเร็จประโยชน์หรือยัง มีอะไรที่จะต้องทำให้ ดียิ่งขึ้นพัฒนายิ่งขึ้นหรือเปล่า ก็ใช้วันคืนที่ล่วงไปเนี่ยสำรวจตัวเราเองได้ ซึ่งพระผู้มีพระภาคก็ได้ ตรัสไว้ให้เรา สำรวจตนเองเตือนตนเองอยู่ตลอดนะ ว่าวันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ ได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นหรือยัง เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นเป็นแบบ แท้จริงหรือยังหรือ มันยังไม่ได้ เกิด ประโยชน์อย่างนั้นจริงๆที่พระเจ้าตรัสว่าเป็นกิจเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปุถุชน ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ นะหรือว่ากิจที่เราทำอยู่นั้นเป็นกิจที่ เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพพาน ก็ต้องมีตัวนี้มาเป็นตัววัด การอยู่คลองเรือนอยู่ในแบบฆราวาสชั้นเลิศหรือยัง เราก็ต้องตรวจสอบตัวเราเอง ถ้าเราตรวจสอบแล้วข้อธรรมต่างๆ เรามีอยู่ครบ เราก็อยู่ด้วย ปราโมทย์ปิติสุข ในทิฏฐธรรม ก็ฝากธรรมะให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มา ทำบุญถวายทานถวายภัตตาหารแก่คณะสงฆ์ รวมทั้งผู้ที่ ทัศนานุตตริยะและสวนานุตตริยะ อยู่ ที่ช่องทางพุทธศาสนาเรียว ทุกๆสถานที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งผู้ที่ปาริจริยานุตตริยะ คือการบำรุงที่ประเสริฐ มาที่บัญชีของวัดนาป่าพง และได้มาประพฤติธรรมร่วมกันธรรมจริยายะได้มาประพฤติสม่ำเสมอสมจริยายะ ได้มาสร้างกุศลกุศลกริยายะได้มาทำบุญปุญญกริยายะ ก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ พวกเราทั้งหมดเหล่านั้น ได้รับผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ตามที่พระผู้มีพระภาค ได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการ ให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ